จะเป็นยังไงเมื่อ MuCrazy ได้รับ donate จำนวนหนึ่ง ให้ร้องเพลงพร้อมกับการเต้น จะสนุกมันฮาแค่ไหน เรามารับชมกันนะครับ
เต้นก่อนนอนก็ เดี๋ยวเต้นให้ ห้าสิบบาท ไม่ตัวกูเนี่ยกล้าว่ะกล้าเต้นให้คนดูหรือเปล่า ยังไม่เคยเต้นให้คนดูใน channel นะ เป็น เค โอ แอล YouTuber คนหนึ่งที่ไม่เคยเต้น
คือผมต้องรู้ไหม โทษอีกแล้ว กูต้องรู้อีกเหรอ
สร้างตำนานให้เด็กๆดูทีครับ
ต้องต้องเข้าใจตรงนี้อีกนิดนึง เต้นกับร้องเพลงคนละอย่างกันนะ ไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้ร้องเพลง อันนั้นเต้น ก็ ห้าสิบบาท ทั้งร้องทั้งเต้นแม่งเลย ร้องก่อนเนาะ
คือผมต้องรู้ไหม โทษอีกแล้ว
เต้นไปร้องไปครับ
ฮะ กูจะเต้นยังไงเพลงนี้ กูจะเต้นยังไง What เคยเห็นเหรอคนร้องเพลงช้าแล้วเต้นไปด้วยอ่ะร้องไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย เน้นตลกแล้ว จัดไป ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่เรา เหมือนเดิมได้ไหมแค่อยากให้รู้ ว่า ว้าว ว้าว โอ้ ตำนานบทใหม่ของ เค โอ แอล ไม่เคยมีที่ใดในโลก เต้นไปด้วยร้องไปด้วย ใน Zone Four ไม่เคยมี และจะไม่ได้ลืมในภาพนี้ของทุกๆคน
คือผมต้องรู้ไหม โทษอีกแล้ว กูต้องรู้อีกเหรอ
ที่ผ่านมา เยิ้มขอเพราะๆก่อนลงครับ
ขอเพลงเพราะๆก่อนเลย